จะไม่ไปฉลองผลงานกับพวกเราหน่อยเลยครับ
นายก็รู้นี่ว่า ฉันไม่ได้มีอารมณ์จะมาฉลองอะไรตอนนี้หรอก
ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณดีนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมกำลังพยายามหาข่าวคนที่ใส่ร้ายคุณให้ได้ ผมจะไม่ยอมให้อะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณเด็ดขาด
อย่าเสียเวลาเลย อะไรจะเกิดก็ ปล่อยให้มันเกิดเถอะ
เดี๋ยว
อะไรของนายเนี่ยมาขวางทำไม
พวกเรามารวมตัวทางนี้หน่อยครับ
ไป
เร็วๆครับเร็วๆ
นายกฤษจะทำอะไรเหรอ
พวกเรา ฉันได้ขอให้นายหญิงทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็เป็นค่าตอบแทนที่พวกเราทุกๆคน ช่วยกันสร้างโรงเรียนแห่งนี้ให้เสร็จ
พี่กิตจะขออะไรกับนายหญิงเหรอครับ
อ๋อ
ยัง
พวกเราใครอยากเห็นนายหญิงยิ้มบ้าง
ใช่สิ
ฉันก็ไม่เห็น
อยากครับ
แล้วเหมือนกัน
ยังไงอ่ะ
ยิ้มเลย
ยิ้มเลยยิ้มครับยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มครับยิ้ม
เธอคือปิ่นไพรที่ใจงดงามฉันจะคอยอยู่ดูแลเธอ